สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับอาจารย์สยามก็นะครับจะมานะครับ ให้แนวทางนะฮะสำหรับ FC นะครับที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาจารย์สยามนะครับ ในส่วนของเลขตาทิพย์นะครับที่หลายท่านนั้นขอเข้ามานะครับอยากจะให้อาจารย์เนี่ย ได้ลงเลขตาทิพย์ทาง YouTube ด้วยนะครับเพื่อที่จะ เอาเป็นแนวทางสำหรับสายรูดสายวิ่งหรือบางท่านนั้น มีเด็ดๆมาอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็นะครับเป็นวันจันทร์นะครับที่ 21 กรกฎาคม 2568 นะครับ สำหรับเลขตาทิพย์เมื่อเช้านี้นะครับที่อาจารย์ได้เห็นนะครับส่วนเลขธูปเนี่ย นะครับ มี3ตัวนะฮะเลขธูปปู่ขาวย่าตะเคียนก็คือ860นะครับ เลขธูปก็860นะครับเมื่อเช้านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการดูชุดเต็มก็สามารถดูได้ นะครับที่อาจารย์ไลฟ์สดทิ้งไว้นะครับแล้วก็ลงคลิปไว้ให้นะครับ เราจะมาพูดถึงเลขตาทิพย์นะครับของวันนี้นะครับซึ่งตรงกับวันที่ 21 กรกฎาคม 2568 นะครับ เลขตาทิพย์อาจารย์สยามเมื่อเช้านี้หลังจากจุดธูปนะครับแล้วก็หลังจากที่อาจารย์ได้นะครับสวดคาถาเงินล้าน นะครับคาถาเงินล้านจบไปนะฮะ5จบด้วยกัน5บทด้วยกันนะครับ วิธีการสังเกตนะครับของเลขตาทิพย์นี่นะครับ ให้ท่านสังเกตที่บางครั้งเนี่ยอาจารย์จะสวดคาถานะครับเป็นครั้งให้ท่านนับครั้งด้วย เมื่อเช้านี้นะครับอาจารย์ก็นะครับได้มีการ สวดคาถาไปทั้งหมดก็คือ5ครั้งนะครับ5ครั้งนะครับในส่วนของ คาถาเงินล้านเมื่อเช้านี้คือ5ครั้งนะครับ เลขตาทิพย์ที่ขึ้นมาเห็นครั้งแรกเลยนะครับเห็นครั้งแรกเลยนะครับ ก็คือเลข นะครับที่เห็นเมื่อเช้านี้เลยนะครับเห็นขึ้นมาครั้งแรกเลยก็คือเลข นะครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับเป็นตัวเล็กขึ้นมานิดนึงขึ้นมาคู่กันนะฮะ ขึ้นมาคู่กันนะฮะขึ้นเลข5มาแล้วเนี่ย เหมือนงวดที่แล้วเนี่ยนะครับขึ้นเลข4แล้วก็มาเลข2ก็มา4 2เลขตัวที่2ที่ขึ้นมาคือเลขนี้ครับ นะครับเลขนี้นะครับ ก็คือเลขแรกก็คือเลขนี้เลขที่2คือเลขนี้นะครับ ลาวพัฒนานะครับงวดวันที่นะครับ21 กรกฎาคมเลขตาทิพย์อาจารย์สยามขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ